สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องเด้อนะครับผม มื้อนี้แอดมินนะครับ พ่อเฮงสิพาพี่น้องนะครับ มาถามเบิ่งคุณยายทองใบนะครับ คุณยายทองใบเพิ่นก็เคยพาพี่น้องโชคดีมาสองสามงวดแล้วนะครับเนาะ เข้ามาตลอด งวดนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นได้ไปเนาะความฝัน คลิปก่อนนั่นพ่อเฮงมาถามเพิ่นนะครับ เพิ่นทันได้ฝันนะครับ ก็มาถามเบิ่ง มาสอบเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นว่าทันได้ฝัน คันฝันเพิ่นสิบอกดอกว่าซั่น แต่ว่างวดนี้ก็คือสิมีเข้าแล้วล่ะ เพราะว่าใกล้มื้อสิเป็นโชคลาภแล้วนะครับ เนี่ยพ่อเฮงสิพาพี่น้องนะครับ ผมเข้าไปถามเพิ่น ไปเล่นนำเพิ่นเบิ่ง เล่นนำคุณยายต่างมาเยี่ยมมายามเพิ่นนะครับ บ่แม่นสิเอาแตะเลขดอก มาเยี่ยมมายามผู้เฒ่านี่ละ เลาะบ้านเล่นซื่อๆ นะครับ นี่คุณยายเพิ่นตื่นนอนแล้วบ่นี่ <laughs> สีหูสีตา หวัดดีครับ หวัดดีครับ
สวัสดี ตาเปียกเนาะ
หน้าตาเปียกบ่คุณยาย <laughs> ตาเปียก
ตาเปียกจิ๊กๆ อยู่เนาะ ตาผู้เฒ่ายากคักเสียนี่
เอา เออ
แล้วเป็นหยังตื่นขึ้นมา นั่งอยู่ก็คือพ่อ โอ้
อ๋อ คือพ่อลูกบ่
เออ
ฮะ
ความคือพ่อ โอ้ย
แสดงว่าได้ของดีนี่นี่เจ้าคือพ่อ
กูสิผูกในมันเป็นลูกฮักกูอยู่หรอกูก็คือฮอด
บ่
คือฮอดแม่มื้อนี้
เป็นคือฮอดบ่คุณยาย เออ แม่จั่งซั่นแหล้ว โอ้ คุณยายเพิ่นคือฮอดเด้อพี่น้องเด้อ
คือฮอดมับมับอยู่ ตื่นขึ้นมา เอา พูนกูคือเป็นจั่งซั่นนะ พูนว่าซั่นนะ
เออ
มันสิมาทีละพูนว่าซั่นละ กูคือพ่อคักแต่ว่า
อ๋อ ก็เลยแม่นอีหลีซ้ำ
ก็เลยแม่นอีหลี โอ้ย มันก็สิแม่นอยู่ดอกเลขก็ได้ มันคิวกักไป
ฮะ คันตั้งแต่คิดว่าสิมายังมาติ เออ
คิดว่ามันสิแม่นอยู่นั่นล่ะ
เออ นะครับ คุณยายเพิ่นเพิ่งทำงานเสร็จ มึงหันผ่านมาเห็นเพิ่นทุบหมากเพิ่นป๊อกป๊อกอยู่
โอ้ย ตาแม่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตาผู้ขาเปียก เที่ยวซ้ำแต่ตา
ตาเปียก
น้ำตาจื้นตาแฉะ
อ๋อ เสียงบ่ค่อยดัง เดี๋ยวเด้อ ป่านนี้มันสิปรับเสียงก่อน ปรับเสียงก่อน ถ้าเที่ยได้ของดีสิบ่ได้ยินคักเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิถามความฝันคุณยายนะครับเนาะ ว่าคุณยายเพิ่นฝันว่าจังใด เพิ่นสิได้โชคลาภปันเฮาแท้เฮาบ่มื้อนี้
ได้ได้
เดี๋ยว เออ ได้ ได้เตี้ยเอาฝันว่าจังใดครับ
ได้
ฝันว่าจังใด เอาความฝัน
ฝันว่า แม่นอนกับไข่กับข้า ครับ คือเก่าน่ะ บ่แม่นย่างเก็บสนิทดอก
บ่แม่นหลับลึก บ่แม่นนั่นติ
เบิ่งมือเจ้าของมีเหาสี่ตัวอยู่นี่
มีเหาสี่ตัว
เออ ดิ้นอยู่แงวแงวแงวอยู่ เออ เฮาก็ต้อง เอ้ย ตั้งใจขึ้น เหามันก็ออกจากหัวเนาะ ว่าซั่นแม่ว่า เหามันต้องออกจากหัว หัวก็เป็นหก มือก็เป็นห้า เหาก็สี่ตัว ว่าซั่นแม่ว่า มาคือกันบ่ได้คือว่า
เหาเป็นห้าแล้ววะ เหาเนาะ
เออ เหาเป็นห้า แต่ว่าสี่ตัว
มันมีอยู่สี่ตัว
เออ สี่ตัวอยู่เป็น วางเป็นมุมจังซี่ล่ะ เป็นสี่แก่
โอ้ วางไว้เป็นสี่แก่
เออ จะวางแต่หึงล่ะ
บ่ได้วางกองกันไว้บ่ครับคุณยาย
บ่กอง เป็นสี่ ดิ้นอยู่แงวแงวอยู่ อย่าเบิ่งเอา ตั้งใจหัวเมียขึ้น เพิ่นมาให้เลขกูอีกแล้ว ว่าซั่น
ฝันเห็นเหาสี่ตัว บาดนี้ สี่ตัว สี่ตัวกับสี่เนาะ
สี่ตัวกับสี่
เหาหมายถึงห้า เหาเป็นห้า เหาต้องออกมาจากหัว
ต้องออกมาจากหัว
หัวนี่เป็นหก เป็นหก ไม่คันเป็นห้านำนี่สิบ่เบิ้ลบ่คุณยาย
จังว่า ก็ว่าหัวเป็นหกค่ะ
<laughs> คันบ่เป็นหกนี่เป็นห้านี่เบิ้ลนี่นี่
อีหลีตัว
เบิ้ล 55 เด้ คันบ่เป็นหก
ก็สิว่าไปทำนองนั้นล่ะ
ว่า
ก็มี 45
จดไว้แล้ว 45
45
ครับ 45
56
56
มันมีอยู่ในเลขวันพอดี
โอ้ มีอยู่ในเลขกำลังวันพร้อม
เออ เลขวัน เลขกำลังวัน
อ๋อ ฝันตั้งแต่มื้อใดครับคุณยายเนี่ย
โอ้ หลายมื้อแล้วเด้อ 3-4 มื้อมาแล้ว
โอ้ ได้ 3-4 มื้อแล้วตัวนี้ แต่ย้อนคิดฮอดลูกเต้าเนาะ
<laughs> อัน ก็ได้คิดว่า สิเลี้ยงสามตน 654
หก
456 คิดว่า
อ๋อ 654 แล้วก็
อันเลี้ยงสามตัวนี่
แล้วก็ 456
โอ้ย ยังดีเลย
เอา เลข 654 นี่ฮู้จักบ่เลข มันเป็นทั่วโลก ก็เลยต้องเซฟเจ้าของโดยการขี่มอเตอร์ไซค์ คันจักหน่อยนี่มันยังแพงกันอีกอยู่ สิซื้อจักรยานมาขี่บัดนี้
<laughs>
ปั่นจักรยาน
เอา มันปานนั้นน่ะ มันถึงมัน
ไม่ต้องเอาพอเพียงให้ได้นะ
เออ เอาให้มันทันมัน
ให้ผู้อื่นซอยบ่ได้ ต้องซอยเหลือตัวเองนะครับ
โอ้โหจ้ะ
มันเป็นจังซี่ล่ะเศรษฐกิจ มันมีขึ้นมีลง นี่แหละครับเด้อพี่น้องครับ ความฝันของคุณยายทองใบนะครับ เพิ่นฝันว่าเห็นเหาสี่โตอยู่ฝ่ามือของเพิ่นนะครับ เพิ่นก็เลยตีเหาสี่โตก็เป็นสี่ เหาเป็นห้า เหามันต้องออกมาจากหัวเพิ่นว่า เพิ่นเลยตี 456 นะครับ เพิ่นก็ตี 45 เพิ่นก็ตี 45 56 เพิ่นว่าคันสามตัวนี่เพิ่นก็ว่า เอาตัวนี้ บัดที่นี่ 654 456 ว่าซั่นเพิ่นว่า คุณยายเพิ่นตีไว้จังซี่แล้วครับเนาะ หรือพี่น้องตีเป็นอย่างอื่นก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อนะครับ
มาตีเอา
มาตีเอา มาบอกคุณยายนำแน่ว่าตีว่าจังใด หาเทื่อคุณยายตีบ่ถูก หาเทื่อคุณยายตีบ่หมด คันพี่น้องตีได้แล้วก็คอมเมนต์มาบอกคุณยายเพิ่นนำแน่ คอมเมนต์มาใต้คลิปเด้อครับเด้อ คุณยายเพิ่นก็สิเข้าไปเบิ่งดอก เพิ่นสิว่าผู้ใดตีว่าจังใด ความฝันของคุณยายเพิ่น เพิ่นก็มาแบ่งปันเนาะครับเนาะ เพิ่นบ่แพง มีแต่เพิ่นคิดฮอด เพิ่นฝันได้เพิ่นก็คิดฮอดโลด คิดฮอดเพิ่นมาอีหลี เพิ่นว่างวดนี้เข้าแท้ๆ แล้วเพิ่น <laughs> เพราะแต่ว่าคิดฮอดก็เห็นหน้ามาโลดติ
งวดบ่หันแล้ว โอ้ย เสียดายคักอีหลี
มันก็เข้าอยู่คุณยาย แต่ว่ามันเข้าบ่จัง มันบ่มาสามตัว
เสียดายคักอีหลี
มันบ่มาสามตัว คันมันมาสามตัวใครแด่ มันมาสองตัวหนึ่งตัดเอา
ครับ วันนี้ยายพ่อเสียดายให้ถึงเลย
เอาเข้าจังๆ โลดเนาะบัดนี้เนาะ เอาเข้าจังๆ โลด
ฮอดได้ถึงเลยบาดนี้
ก็ผัดเลขออกมาหัวตะฝันนี่บ่ครับคุณยาย
ถ้าฝัน ฝันเทื่อเดียวนะ
ครับ โอ้ หัวก็ฝันเทื่อเดียวเนาะพี่น้อง
อันเนาะ ฝันกับฝันแนวอื่นเนาะ ฝันแนวอื่น
ฝัน
จำบ่ได้พุ้นล่ะ
เออ คันฝันจำบ่ได้แสดงว่าบ่เป็นโชคเนาะ
บ่เป็น คันนอนกับใครกับข้าแม่น
คันเครื่องหลับเครื่องตื่นนี่
แม่นจังซั่น คันสิฝันนอนหลับๆ นี่ โอ้ย บ่แม่นจักเทื่อ ฝันไปทั่วทีปทั่วแดน
เอาพี่น้องก็นำไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ นี่นะครับ คุณยายเพิ่นตีไว้จังซี่ แต่ว่าคันพี่น้องตีไปหลายกว่านี้นะครับ ตีได้หลายกว่านี้ก็คอมเมนต์มาบอกเพิ่นนำแน่นะครับ แต่ว่าผู้เฒ่าเพิ่นก็บ่มีทุนดอก พี่น้องก็เป็นลอง คันมักก็ลองลงทุนเบิ่งนะครับ ถ้าได้โชคดีก็พอได้ค่าหมากค่าพลู
โชคเนี่ยก็ใคร แม่นเนี่ยก็ใคร
พอได้ค่าหมากค่าพลู สิบ่แม่นคือเก่าบ่ คุณยายเข้าทุกงวดอยู่เนาะ
แม่นนะ
งวดนี้เข้าอีกคือเก่าล่ะนี่นะครับ เอาพี่น้องเบิ่งอีก แต่ว่าผมสิบ่โชว์โดนนะครับเด้อ โชว์ให้พี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้นะครับ เป็นแนวทางโชคลาภนะครับ เกี่ยวกับความฝันของคุณยายทองใบนะครับ เด้อ เพิ่นฝันว่าเห็นเหาสี่โตวางอยู่ฝ่ามือ เพิ่นก็เลยตีเหาสี่โตก็เป็นสี่ เหา คำว่าเหาก็เป็นห้า เหามันมาจากหัวก็จะเป็นหก เพิ่นว่า เพิ่นเลยตีว่า 654 456 มันจับสองโตก็ 45 กับ 56 นะครับ หรือสิเป็น 64 นำก็ได้ เดี๋ยวแถมให้ เพราะสิว่าเขียนบ่หมด สิเอาไปให้หมดโลด ให้ครบโลดนะครับ เดี๋ยว 64 นำก็ได้ เอา นี่นะครับเด้อ บัดที่นี่มีฮอด 64 นะครับ เลขสามตัวสามคู่เด้อครับเด้อ งวดวันที่ 16 มีนาคม 2565 นะครับ พี่น้องบางท่านบางคนก็มาเบิ่งคลิปเห็นช่วงกลางก็เลยบ่ฮู้จักความฝันของคุณยาย เดี๋ยวพ่อเฮงสิให้คุณยายเพิ่นเว้าเรื่องความฝันสู่ฟังอีกรอบหนึ่ง พร้อมกับประกอบกับตัวเลขที่เพิ่นตีไว้เนาะครับเนาะ อันนี้ใช่บ่ใช่ก็บ่มีผู้ใดรู้นะครับ บ่มีผู้ใดฮู้ว่ามันสิออกตัวใด ก็เอาความฝันของคุณยายมาเว้าสู่กันฟัง เพราะว่าความฝันของคุณยายนี่มันมักสิเป็นโชคลาภนะครับเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นฝันจังใดเพิ่นก็มาเว้าสู่ลูกสู่หลานฟัง ก็บางเทื่อก็โชคดี บางเทื่อก็
46 เนี่ย
ฮะ 46 บ่
46 เด้
46 ก็เอากลับกันได้นะครับ 6446 นะครับ กลับกันเอา
คันมันไปจังซี่ มันก็เป็นจังซี่ เขาว่า ครับ เลขซุมนี้บ่ได้กลับ 64